สวัสดีครับ ผมเบนซ์สามสาม Clean Garage นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆชาว BYD SEAL ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีของเล่นใหม่ที่จะมานำเสนอเพื่อนๆทุกท่านนะครับ แล้วก็น่าจะเหมาะสมกับเจ้า BYD SEAL ด้วย เจ้า BYD SEAL นะครับ จะค่อนข้างมีปัญหาเรื่องการปิดฝากระโปรงหน้า บางคนบอกว่าต้องวางลงมาแล้วกดลงไป บางคนบอกกดเดี๋ยวบุบ บางคนบอกต้องโยนทิ้งลงไป วันนี้ไม่ต้องอีกแล้วครับ เรามีของเล่นใหม่ชิ้นนี้ก็คือตัวฝากระโปรงหน้าแบบดูดเหมือนประตูดูดนะครับ ดูดอย่างไร เดี๋ยวทำให้ดูครับ นะครับ เปิดมาปกตินะครับ เราก็ทำการวางลงไปครับ โอ้โห เห็นไหมครับ ของเล่นใหม่นะครับ ไม่ต้องมานั่งโยน มานั่งเถียงกันว่าจะกดไม่กดจะอะไรก็แล้วแต่ วางปุ๊บดูดเลย ติดตั้งง่ายไม่เสียเวลาเยอะ ราคานะครับ ตอนนี้จากปกติ หกพัน กว่าบาท แต่ตอนนี้จัดโปรอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ถ้าสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ BYD SEAL อยู่อยากติดตั้งจับจองเข้ามาเลยครับ สามสาม Clean Garage ฝากเพื่อนๆไว้ด้วย วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ